Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เอาเอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะมากับหมู่นำโชคของเรา luckypiggy นะมา luckypiggy นะมาก็ถึงก็ซื้อ feature ก่อนเลยนะอื้อหือ มาอยู่กับผมนะโห ต่อย โอ้โหเรียงได้สวยนะ มาอยู่กับผมนะต่อยสปินนะช่องนี้มาลงมาก่อนแล้วกัน ได้อะไรนะจะได้อะไรนะโอ้โหไม่ได้เว้ย เอ้ยมาเว้ยสวย สวยว่ะเพื่อน แล้วช่องนี้ช่องอะไรนะ <laughs> งงไปหมดเลยไอ้เหี้ยไปก่อนแล้วกัน ซีเรียสไปซีเรียสไป ผมก็ลงให้ทุกคนดูนั่นแหละครับมาก่อนแล้วก็คูณสามว่ะเฮ้ย มาคูณสามมาก่อนแล้วกัน เฮ้ย สุดท้ายแล้วเพื่อนโอ้โหเจ๋งนะได้เงินทอนว่ะ ได้เงินทอนมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจากการซื้อฟีเจอร์รอบนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท อีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง เนี่ยได้เงินทอนแล้วเฮียมา มันจะมีสี่สี่ช่องเท่านั้นแหละที่มานะมาแปดรอบ เฮ้ยสวยเฮ้ย ทำไมไม่สว่างสว่างตรงนั้นตัวที่เดียวเพื่อน ทำไมเจ้าสว่างตรงนั้นที่เดียว ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วทุกอย่างมืดบอดโอ้โหคูณสองมาได้อยู่ได้อยู่ เป็นเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เกิดอะไรขึ้นสองเอ้ยหนึ่ง ติดดิว่าไอ้เหี้ย มืดบอดเลยนะโอ้โหเงินทอนอีกแล้วนะ โคตรแย่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์บาทพ่อมึง เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน bet วะ ซื้อ bet ที่สามสามสิบบาทแล้วกันสามสิบบาทปล่อยไว้รอบนี้ว่าไง scatter มาทุบหัวเริ่มได้ไป ลุยโอ้โห bug เหมือนเดิมนะ bug เหมือนเดิม มาก่อนแล้วกัน มาแล้วไหม เอ้ยสวยโอ้โห clover เรียงล้วน clover เรียงล้วนแจ็ค แจ็คว่ะแจ็คว่าไง โอ้ยแจ็คว่าไง มาเปล่า เอ้ยสวยระฆังระฆังเข้าโอ้โห คูณห้า เฮ้ยเดือนเหมือนกันนะ เฮ้ย โอ้โหห้าร้อยกว่า พ่อมึงได้เท่าไหร่ หกร้อยสี่สิบแปดบาทไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ใช่ละ เดี๋ยวผมไปลองดีมาก่อนนะไอ้เหี้ย อ่าแล้วครับผมมาลองรีมาแล้วนะ ก็เป็นเหมือนเดิมว่ะ ไม่เป็นไรเข้าไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยสี่ อันนี้ผมซื้อมาสองพันกว่านะเฮ้ยคูณสามอ่ะมาสวย อันนี้คูณเอ่อผมเบสสามสิบนะซื้อมาสองพันกว่า อาจจะได้อยู่เพื่อน เราอย่าย่อท้อนี่ไงเพื่อนผมอย่าย่อท้อผมเฮ้ยคูณห้าไปแล้วผมโอ้โหหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะ แตกจนได้นะไม่ว่าเป็นยังไงอุปสรรคเป็นยังไงผมก็ทำได้นะโอ้โห หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่สี่บาท super mega ว่ะ เฮ้ย มาจังหวะนี้จะออกอีกไหมเฮ้ยออกอีกอยู่ดีวะโอ้โห ผม มาเว้ยคูณเจ็ดไปอีกโอ้โหซ้ำซ้ำซ้ำอีกรอบ โอ้โหเฮีย เท่าไหร่เนี่ยไม่อ่านแม่น รอบนี้เท่าไหร่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสามบาทรางวัล mega ว่ะ เฮ้ย mega เฉย อื้อหือ รางวัลรวมเท่าไหร่ อย่างนี้ดิถือเรียกว่ากำไรว่ะ สองพันกว่าบาทถือเรียกว่ากำไร ไอ้เหี้ยสามพันกว่าบาทถึงเรียกว่ากำไรแล้วกูโดนเงินทอนไปกี่รอบไอ้สัตว์ ผมนึกว่าเกี่ยวนะไม่เกี่ยวกันนะ ไม่เกี่ยวที่รีมาหรือไม่รีนะ เอ้ยหมุนแปดรอบไว้ซื้อทิ้งไว้ มา มาแล้วกันเลยมาจังหวะนี้ว่าไง เอ้ยมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะทุกคน ดูดิ อ้าวสวยจัดมา หรือว่าคอมผมแปลกๆก็ไม่แปลกนะ ตัวผมนี่แหละแปลกเฮ้ยมาอีกแล้วผมคูณสองมาจัดว่าจังหวะนี้ไป โอ้โห ได้เท่าไหร่สองร้อยสิบบาทนะ สองร้อยสิบบาท ใจเย็นเพื่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปเออ คูณสามมาจังหวะนี้ว่าไงโอ้โห ใบโคเวอร์สี่แฉกสามแฉกนะ เอ้ยระฆังดังเปี้ยงเอ้ย โอ้ได้ไหลมาเท่าไหร่วะ เก้าร้อยยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์บาทโอ้โหเก้าร้อยยี่สิบแปดบาทนะ เอ้ยสวยโอ้โหจังหวะสุดท้ายเรียบร้อยโอ้โหหกร้อยยี่สิบสอง แม่งเอ้ย ไม่ผ่านอยู่ดีเฮียหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดบาทนะ ได้ได้มาจังหวะนี้หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดบาทนะไอ้เหี้ยขาดทุน เงินทอนอยู่ดีแตกดีแค่ไหนก็เรียกว่าเงินทอนอ่ะ โอ้ย bet ยี่สิบดีกว่านะโหซื้อ bet สามสิบมันหนักไปว่ะ หนักไปจริงๆ การซื้อฟีเจอร์ เริ่มขึ้นพันห้าบาทเออหนึ่งพันห้าร้อยบาทยังโอเคดิ หนึ่งพันห้าร้อยบาทยังโอเคนะเอามาเว้ยเอามาเว้ย อื้อหือ ก็แปดรอบเหมือนเดิมนะไม่ต้องตกใจ <laughs> แล้วกูจะอือหือทำเหี้ยอะไรโอ้โหเรียบร้อยผม เอาเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็น <laughs> เดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนี่ไอ้เหี้ยเป็นคุยอะไรเฮ้ย เอาสวยสวยอย่าไปด่ามันลูกโอ้โห โคเวอร์ โคเวอร์เพื่อน โคเวอร์โอ้โหไม่โคเวอร์โควงโคเวอร์อะไรนะ ไปซะนะไอ้เหี้ย ได้มาอีกไหมคูณห้ามาว่ะจังหวะนี้ว่าไงสี่ร้อยบาทนะ คูณหกมาโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ มาอีกหรือเปล่า ไม่มาแล้วนะ เท่าไหร่ห้าร้อยยี่สิบบาท ยี่สิบ ยี่สิบบาท เอ้ยมาก่อนก่อนจังหวะนี้ว่าไงจังหวะนี้ไงจังหวะจังหวะนี้ว่าไงเฉิดฉายไหมโอ้โหเฉิดฉายจริงว่ะคูณเจ็ดมาแต่เป็น H H โอ้โหแม่งไม่เข้าแล้วเฮียสี่ร้อยยี่สิบบาทนะสี่สองศูนย์โอ้โห happy กัญชาเลยทีเดียว เอาเพชรล้วนเว้ยคูณแปดเรียบร้อยสี่ร้อยบาทแล้วอะไรต่อโอ้โห โอ้โหคุณเข้า ไหลไปอีกเพื่อนโอ้โหเฮียมึงอยู่ทำเฮียอะไรวะ เจ็ดร้อยกว่าบาท สองพันกว่านะเอ้ยได้กำไรเว้ยอันนี้ถือว่าอันนี้ถือว่ากำไรนะ ซื้อฟีเจอร์ไปก่อนแล้วกัน ได้เท่าไหร่เท่านั้นพันห้า พันห้า เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่โอ้โห แปดเหมือนเดิมนะมันไม่มีมากกว่าแปดหรอวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ มาแล้วกันมาแล้วกันมาแล้วกันมาค่อยๆเป็นค่อยๆไปสวยเพชรมาว่ะ เพชรมาเว้ย เฮ้ยแม่มาเว้ยแม่มาอีกเว้ย เฮ้ยสวยอยู่ถือว่าสวยอยู่ ลงมาอีกครับผมเดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืดเป็นอะไรไม่รู้นะ <laughs> เอามา มาอีก เอ้ยสวย จัดมาโหมโอ้โหจังหวะนี้ว่าไง มาอีก เฮียเงินทอนเนี่ยค่ะเรียกว่าเงินทอนไอ้สัตว์ มึงไอ้เฮียเอ้ยพ่อมึง ไอ้เฮียเอ้ย มาก่อนแล้วกัน scatter รอบนี้เท่าไหร่โอ้โหสี่ตัวอยู่เหมือนเดิมว่ะ มันไม่มากกว่านี้แล้วหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เริ่มมาก่อนแล้วกันนะ จังหวะนี้ว่าไง จังหวะนี้ว่าไง โอ้ยเชอรี่ว่ะ เชอรี่ว่ะ โอ้โหแต่มาซะเยอะเลยเพื่อนรอคูณเยอะๆก่อนค่อยมาไหม เอ้ยเพชรมาอีกแล้วโอ้โหคูณสามอ่ะ เริ่มมาก็โหดแล้วนะเฮ้ยไม่โกงไม่กักว่ะ ไม่โกงไม่กักนะ อืม ไม่โกงไม่กักลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะคน เออยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยโอ้โห มา เรียบร้อยสวยโอ้โหคูณสี่ไปด้วยเปี้ยงครับผม เรียบร้อยทองคูณห้านะหนึ่งร้อยบาทนะเฮ้ยเพชรว่ะคละครั้งด้วยคูณหกไปโอ้โหหนึ่งพันกว่านะ เฮ้ย เท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบสี่บาทว่ะเฮ้ย เดือดอยู่นะ ผมซื้อไปพันห้าโอ้โหขึ้นทุนแล้วเนี่ยตอนนี้ มาคูณเจ็ดแล้วกันหมุนฟรีรอบสุดท้ายว่าไงเออได้มาแค่นี้เองนะ จบกันไปหนึ่งเก้าเก้าสี่นะโอ้โหหนึ่งเก้าเก้าสี่เลขสวยแล้วว่ะ รับรางวัลไปก่อน ซื้อฟีเจอร์รัวๆไอ้เหี้ยกูซื้อฟีเจอร์รัวๆมีเกมไหนกูซื้อฟีเจอร์รัวๆไปเริ่มไปแล้วกัน เอ้ย เพียงมาผมโอ้โห scatter มาจังหวะนี้ว่าไง จังหวะนี้ว่าไงโอ้โห เฮ้ยเพชรมาล้วนเลยว่ะ เฮ้ย โอ้โหแม่งเอ้ยเพชรมาล้วน หนึ่งร้อยบาท <laughs> กูซื้อมาพันห้าเพื่อนอย่าเพิ่งมาแล้วกันอย่าเพิ่งมาแล้วกันโอ้โหเอ็ดมาคูณสอง ไปแล้วคูณสองมาแล้วเอ้ย ใจเย็นไหลให้หน่อยดิโอ้โหไหลที่ไหลเพชรอย่างเงี้ยแล้วมึงหลังๆมึงออกตัวเล็กให้กูนะ โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเว้ย เอาวะมาว่ะมาว่ะว่าไงวะ เฮ้ยมาว่ะโอ้โหวายมาอีกสองตัวสวยเพื่อนงามไส้ละมึง เฮ้ยงามไส้ละมึง งามไส้ละมึงโอ้ไม่มาเลยเฮียเฮ้ยหมุนมาอีกหนึ่งว่ะเฮ้ยตายยากจริงโอ้โหสวยคูณสี่มาว่ะเพื่อน ว่าไงโอ้โห ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรในกอไผ่ โอ้ข้าวหลังมึงมานะเฮียมาได้อย่างเงี้ย <laughs> มามาแล้วได้อย่างงี้มึงมาทำไมวะเฮียมาคูณ เป็นยี่สิบเหมือนเดิมนะหนึ่งพันห้าร้อยบาท เอ้ย หมายเปล่าเออสวยจัดไปเพื่อน เริ่มไปเลยแล้วกัน เริ่มไปเลยเริ่มไปเลยโอ้โห มามาจังหวะนี้โอ้โหเพชรล้วนโอ้โห สวยเพื่อนเชอรี่เปล่าเชอรี่สองช่องแรกนี่จบเลยนะ เชอโอ้โหเชอรี่ที่อะไรไม่มี โอ้เชอรี่ แม่งเอ้ยไม่มา เชอรี่นี่ก็ได้อยู่นะ ได้เท่าไหร่เองโอ้โหแต่ได้อีกว่ะเอ็ดว่ะมาอื้อหือแม่งไม่เข้าว่ะ โอ้โหลงมาอีกว่าไงเพชรโอ้โหไบโคเวอร์ก็มาเว้ยคูณสี่ไปแล้วผมจังหวะนี้อื้อหือคูณห้าไปแล้วผมจังหวะนี้ เฮ้ย เกมที่เขาเอาจริงว่ะ super mega นะโอ้โหหนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบหกบาทนะโอ้โหอย่างเดือดตอนนี้คืนทุนไปแล้วนะรอไหลอย่างเดียวนะ ไหลเปล่าเพื่อน เพื่อนไม่ไหลแล้วไอ้เฮียโอ้โหกำไรพ่อมึงหกสิบเก้าบาท <laughs> กูเล่นมาตั้งนานกำไรหกสิบเก้าบาทพ่อมึง เริ่มมาเลยแล้วกัน เริ่มไปเลยเริ่มไปเลยเริ่มรัวๆโอ้โห จัดมาครับผมรอบสุดท้ายนะอันนี้รอบสุดท้ายนะแปดหมุนว่ะวายคงจะไปอยู่บนเผาต่อ มา ลงมาอีกโอ้โหไหลทียังโหดเลยว่ะคูณหนึ่งมาเพื่อนโทษทีโอ้ยคูณสองมาแล้วเว้ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่อนสั่นเจ้าเข้าเลยมึงเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> งั้นขอกด subscribe กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจก่อนด้วยนะอืมไลค์ subscribe แล้วก็ไลค์อีกทีโอ้โหแต่ว่าไม่ได้ไลค์ไอ้สัตว์ มาคูณสามมาจังหวะนี้ว่าไงเลมอนช่องแรกจบเลยนะโอ้โห โอ้มึง โคเวอร์ช่องแรก โคเวอร์ช่องแรกเพื่อนโอ้โหมาทำไมช่องที่สองไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยคูณห้าเพชรว่ะ สวย เพื่อนเอ้ย แตกจนได้มาตลอดกันโตห้าร้อยบาทนะถือว่าไม่แตกมากแต่ก็ถือว่าแตกอยู่ มาเว้ยโอ้โหโคเวอร์มาคูณหกว่ะจังหวะนี้ว่าไง แจ็คมาผมคูณเจ็ด คูณแปดโอ้โหเอ็ดล้วนว่ะ คูณแปดครับผม โอ้โหสวยงามแต่ไปไม่สุดว่ะ ไปไม่สุดเลยหยุดแค่นี้ก่อนโอ้โหเรียบร้อยผมแตกมานะ เงินทอนไอ้เหี้ยหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท ไปก่อนแล้วกันจังหวะนี้ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมกันมานะบายบายจุ๊จุ๊
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ